อันเนี้ยอาอายจะต้องได้พูดแล้วแหละจริงๆนะ ใครเคยโกหกคุณครูคะ ให้เวลาคิดห้าสี่สามสองหนึ่งยกมือค่ะ
จำไม่ได้ว่ะอะไรมั้ง
รับภาพบาปออกมา
ไม่คุ้นว่ามีอ่ะ
ไม่จ
มันก็ต้องมีบ้างแหละ อ่ะ เริ่มที่น้องเล็กสุดก่อนละเกิน ก่อนละเกิน ก่อนละกันไม่ได้
ำละกันกันก่อนละกัน
กันนะคะอาอายไหนเล่าสีสารภาพบาปออกมา
คือนี่หนูอ่ะไม่มั่นใจว่าแบบเออโกหกเรื่องอะไรแต่แค่รู้สึกว่ายังไงชีวิตเนี้ยมันก็ต้องมีสักครั้งหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบพวกเรื่องการบ้านอะไรเงี้ยที่แบบสมมุติว่าอาจารย์ถามว่าแบบเออหน้านี้ทำหรือยังต้องส่งนะวันนี้เหมือนเราก็จะมีความแบบอุ๊ยหนูไม่ได้เอาหนังสือมาค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
ประมาณนี้จะประมาณนี้
เออ
อ่ะไปไวๆเลยค่ะ น้องพีพันธ์ค่ะ
feel เดียวกับอาร์ตเลยคือคือจำเป็นเรื่องเรื่องไม่ได้หรอกแต่ว่าก็จำได้ว่าเออเคยโกหกแหละก็จะอารมณ์อ๋อมีเรื่องอันนี้ด้วยแบบใส่ชุดอยากเราอยากใส่ชุดพละใช่ปะแล้วก็จะบอกไปว่าแบบเออเนี่ยชุดแบบเอาไปซักอยู่หรือว่า
อืม แห้ง
โรงเรียนอ่ะเขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าผ้าใบกับรองเท้านักเรียนใช่ปะเพราะแบบเออมันไม่เหมือนกันบางทีเราก็จะเฮ้ยรองเท้านักเรียนแบบนู่นนี่นั่นเพราะว่าอยากใส่รองเท้าพละ
หมายถึงไม่ให้ใส่รองเท้าผ้าใบบนชุดนักเรียนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่เราอยาก
อืม
อ๋อ
ใส่ไงเราก็เลยแบบ
อืม
เอ้ยรองเท้านักเรียนพูดประมาณนั้น
โอเค
อืม
อ่ะต่อไปน้องมาเยอะค่ะ
อันนี้ก็เหมือนเหมือนอะแหละแต่ว่าเหมือนอะก็เคยมีเหมือนอะที่แบบว่าเอ้ยลืมทำก็บอกว่าจ้าเอ้ยจ้าหนูลืมชีทไว้ที่บ้านแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งคือโรงเรียนใช่ปะมันก็จะมีแบบว่าช่วงมห้าเป็นงานสภา
อ่า
เอ้ยเป็นงานสภาแล้วเราก็แบบมีแต่ละแต่ละคนก็ไปทำฝ่ายของแต่ของเขาเรียกว่าไงนะก็จะมีฝ่ายของแต่ละคนแล้วเราก็บอกอาจารย์ว่าเออจ้าหนูขอไปช่วยงานฝ่ายแป๊บนึงนะแบบเพื่อนเรียกไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออค่อนข้างที่จะเหมือนโดดเรียนแต่ก็ประมาณนั้นอะทั้งที่จริงก็แบบว่าเฮ้ยมึงเอาอะไรป้าเดี๋ยวกูไปหลังบอซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ยแหละก็ไม่ได้มีอะไรประมาณนั้น
เมื่อกี้มีใครยกอยู่นะเฮนได้ยกปะ
ยก
อ่ะเฮนหน้าไหนเล่าสี
ส่วนมากจะแบบชอบใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียนเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบว่าคือโรงเรียนไม่ได้ห้ามเรื่อง sneakers หรอกจะใส่อะไรก็ใส่แต่ต้องห้ามเห็นนิ้วและให้น่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบใส่พวก sneaker เท่าไหร่จะชอบใส่รองเท้าแตะรองเท้าคีบไปโรงเรียนแล้วก็แบบอาจารย์ก็จะชอบทักบ่อยมากเราก็จะบอกว่าเอ้ยเป็นเล็บขบหรือว่าไปเตะนู่นนี่มาเจ็บเท้าใส่ไม่ได้
อืม
อันนี้
ประมาณนั้นอ่ะคุณตาออมล่ะคะ
จริงๆที่ที่ทุกคนพูดมาเคยทำหมดเลยเว้ย <laughs> เราหมดเลยเคยไอ้นี่ปะเคยแบบว่าสมมติเวลาอาจารย์แบบไม่มาสอนอะหรืออาจารย์ติดธุระแล้วอาจารย์ให้คาบคาบฟรีอะ สมมุติแบบ
เออ เลย
อาจารย์ภาษาไทยบอกว่านักเรียนวันนี้ครูไม่สอนนะคะเออเป็นคาบคาบฟรีไปเลยนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอาจารย์คนหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์วิชาคณิตโผล่เข้ามาในคาบแบบแบบทักไลน์หรือว่าแบบเอ้ยนักเรียนครูได้ข่าวว่าคาบนี้แบบคาบคาบที่สองวันศุกร์นักเรียนว่างใช่ไหมคะอาจารย์จะเข้าไปแบบสอนเสริมนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยก็จะเป็นหัวโจกแบบตอบไปในไลน์ว่า โอ้ยไม่อ๋อไม่ได้ค่ะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอ๋อพอดีไม่ว่างแล้วค่ะพอดีพวกหนูนัดกันทำโครงงานแบบนั่งพับกระทงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าตอนเย็นพวกหนูต้องมีแบบ <laughs> แบบพวกหนูแบบว่าเออเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบต้องนั่งทำกระทงอยู่หรืออะไรสักอย่างอ่ะเออใช่ก็นั่นแหละโกหกอาจารย์แบบเพื่อไม่ให้อาจารย์เข้ามาสอนอืม
อืมเป็นเป็น
อ่า
ไม่ถือตู้ของห้อง
ของอีเจไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ของผมก็มีแบบนิดหน่อยอย่างเช่นแบบเฮ้ยวิชานี้คือแบบไม่ไหวแล้วแล้วประสบด้วยแบบเราปวดท้องแต่ไม่รู้ว่าปวดท้องทิพย์หรือปวดท้องจริงๆไม่รู้เหมือนกันแล้วก็อาจารย์คะไม่ไหวแล้วค่ะปวดท้องมากเลยค่ะขอไปห้องพยาบาลแป๊บหนึ่งได้ไหมคะอะไรประมาณนี้เราก็แบบขอห้องพยาบาลว่าอาจารย์คะหนูขอนอนได้ไหมคะพอดีหนูปวดท้องมากเลยค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ปวดท้องแหละแต่อาจจะมากไม่มากเท่าที่พูดออกไปอะไรเงี้ยเราก็จะเออได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้
อืม
ก็คือขั้วกับข้อที่แล้วนะคะที่บอกว่าใครโดดเรียนเนี่ยโจลิน
<laughs>
บ้างมีบ้าง